บรรยากาศดีอีกวันหนึ่งนะครับ
บรรยากาศครึ้มๆเย็นสบายนะครับ
ก็เลยได้ย่างเลาะสวนในจักหน่อยนะครับ
สวนของเรานะครับปลูกทั้งผักแบบไร้ดินนะครับและก็ปลูกแบบในดินนะครับ
และนี่ก็คือบรรยากาศรอบๆนะครับก็สิมีเป็ดนะครับ
เล่นน้ำอยู่ข้างสวนนะครับส่วนในเข่งนี้นะครับเราปลูกเป็นผักกระเจียวนะครับ
ส่วน ต้นกำลังงามนะครับ ผมปลูกได้ประมาณเดือนกว่าแล้วครับและนี่ก็คือต้นบวบนะครับกำลังขึ้นข้างนะครับที่ให้ไว้นะครับ และนี่ก็คือคลองไส้ไก่นะครับที่เฮาเฮ็ดไว้นะครับสำหรับเลี้ยงปลานะครับ
ซึ่งตอนนี้นะครับปลาก็สิอยู่ร่วมกันเบิดครับบ่ว่าสิเป็นปลาดุกปลาหมอนะครับปลานิ่นนะครับ
หรือว่าปลาทับทิมนะครับก็ร่วมกันเบิดนะครับ
และตรงนี้นะครับก็คือบ่อกบนะครับ ตอนนี้เพิ่นก็มาอยู่ร่วมกันแล้วครับตอนนี้
สงสัยเห็นบรรยากาศครึ้มนะครับ ก็เลยมาอยู่รวมกันนะครับ คิดว่าสิว่างไข่บ่นอ และนี่นะครับก็คือบรรยากาศโดยรวมนะครับของสวนผักขวัญข้าวนะครับอย่างไรนะครับก็ฝากทุกท่านนะครับ
ครับ
กดแชร์นะครับ กดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้นะ